สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะมื้อนี้มาอีกแล้วพี่น้องกับคลิปตั๊กแตนปาทังกาเนาะมื้อนี้เฮาสิมาแนะนำอาหารของตั๊กแตนปาทังกานะคะ ทั้งหมดมีหลากหลายชนิดนะคะ พี่น้องหลังจากที่เฮาเลี้ยงมาทั้งเบิด2คอกแล้วเฮาก็เชี่ยวชาญจักหน่อยละพี่น้องเฮาก็พอมีอาหารที่มันหลากหลายขึ้นเนาะมื้อนี้ก็สิมาแนะนำพี่น้องเนาะ ในการแนะนำนะคะพี่น้องก็สิมีภาพของตั๊กแตนปาทังกาที่เฮาเลี้ยงไว้ชุดที่2พี่น้องประกอบควบคู่กันไปนำเนาะสิได้เบิ่งว่าอาหารที่เพิ่นกินน่ะมันสามารถเฮ็ดให้เพิ่นใหญ่ออกไข่แล้วก็อ้วนได้ถึงขนาดนี้เลยจ้าพี่น้อง มากันกับอันดับแรกนะคะ เริ่มจากอาหารหลักเลยนะคะ พี่น้องเอาจากที่เพิ่นมักแห้งๆแล้วก็จึงค่อยลดหลั่นลงไปเนาะ อันดับแรกก็คือใบตองนะคะ พี่น้องใบตองนี่เป็นใบตองอีหยังก็ได้เนาะอันนี้พี่น้องก็สิฮู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเพิ่นมักกินใบตอง ถ้าเป็นใบตองที่มีขนาดพอดีนะคะ เป็นใบที่ไม่แก่หรือว่าไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ เพิ่นก็สิมักพี่น้อง แต่ถ้าหันบ่มีอีหลีก็ ใบแก่ใบอ่อนก็ได้เบิดละพี่น้องเนาะ ที่รู้ๆกันอยู่ก็คือใบกล้วยมันหมดแล้วเนาะตอนนี้ ส่วนอันที่สองก็คือ หญ้าเนเปียนะคะ ของเฮานี่สิให้เป็นหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนนะคะ พี่น้อง เพราะว่าเป็นหญ้าที่ปลูกง่ายโตไวนะคะ ดูแลง่าย ปลูกง่ายก็หญ้าหวานพี่น้อง แล้วก็โป่งไวพี่น้อง สามารถ แตกกิ่งให้เฮานี่สามารถเก็บได้ตลอดเลย ก็คือหญ้าเนเปียนะ อย่างที่สามก็คือหญ้าหวานนั่นแหละพี่น้องหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ หามาปลูกกันพี่น้อง อาจจะปลูกยากกว่าเนเปียนิดหน่อยนะคะ แต่ก็น้องก็ชอบมากๆเลยนะคะเฮาก็ฮู้ๆอยู่เนาะไอ้พวกหญ้าพันธุ์ทั้งหลาย มาถึงอย่างที่สี่นะคะ อย่างที่สี่ก็คือใบอ้อยนะคะ พี่น้อง ใบอ้อยเฮาก็ฮู้อยู่แล้วว่าเพิ่นมักเนาะ เพิ่นมักถึงขั้นที่แบบกินบ่กินแต่ใบพี่น้อง ก้านเพิ่นก็กินค่ะ กินเบิดเลยใบอ้อย ส่วนอย่างที่เท่าไหร่แล้วพี่น้อง 3 4 5 6อ๋ออย่างที่เท่าไหร่ไม่รู้ ใบข่อยพี่น้องมันนี้ต่อไปเนาะ ใบข่อย แปลกใหม่มากพี่น้อง ตอนแรกก็ไม่รู้เนาะ ทีนี้พอเรามาลองให้กินแล้วผลปรากฏว่าน้องชอบมากๆเลยนะคะ เป็นใบข่อย สิเป็นข่อยแก่ข่อยอ่อนข่อยใบใหญ่ใบน้อยได้เบิดพี่น้อง ไปตัดมาเป็นก้านๆเลยจ้ะ ถิ่มลงไปเพิ่นกินเบิดคือเก่าพี่น้อง เหลือแต่กลางค่ะ อย่างต่อไปก็คือ มะละกอสุกนั่นเองนะคะ มะละกอสุกบักฮุ่งสุกพี่น้อง บักฮุ่งสุกเพิ่นก็กินคือกันค่ะ เพิ่นมักคือกันพี่น้อง มีรสชาติหวานๆเนาะ เหมือนใบอ้อยนะมั้งพี่น้อง เพิ่นก็สิมักอิหยังที่มันหวานๆเนาะจ้ะ ส่วนอย่างต่อไปนะคะ ก็คือ รำข้าวนะคะ พี่น้อง ห้ำข้าวเนี่ยค่ะซื้อมาจากโรงสีนะพี่น้อง อันนี้เป็นอาหารที่หลักๆกับเหมือนเทียบเท่ากับใบตองเลยค่ะพี่น้อง เป็นอาหารที่เพิ่นมักแฮงคือกันห้ำนี่กินแล้วอ้วนกินแล้วอิ่มพี่น้อง เป็นอะไรที่ ต้องได้ซื้อนะอันนี้ราคาจะอยู่แล้วแต่เฮาพี่น้องซื้อมากระสอบละ100ก็ได้พี่น้อง กระสอบละ100นี่กินได้โดนเลยจ้า อันดับต่อไปก็คือใบบักพร้าวพี่น้อง ใบบักพร้าวสิเป็นบักพร้าวน้ำหอมหรือว่าบักพร้าวธรรมดาบ้านเฮานี่ได้เบิดพี่น้อง ไปตัดมา กินแป๊บเดียวเหลือแต่กลางพี่น้อง มักแฮงจ้ะ ส่วนใบปาล์มน้ำมันที่เฮาไปศึกษามาว่าเพิ่นกินนี่เฮาลองเบิ่งแล้วเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่กินเด้อจ้า โอ้เสียดายแฮงอยู่บ้านมีสวนปาล์มแต่ตั๊กแตนบ่กินปาล์มพี่น้อง เสียดายเสียดาย อย่างต่อไปก็คือใบขนุนพี่น้อง ใบขนุนใบบักหมี่บ้านเฮานี่แหละ อันนี้ก็ชอบเหมือนกันนะคะ เป็นใบแก่ใบอ่อนก็ได้พี่น้อง หักมาเป็นก้านๆเลย กินคือกันค่ะพี่น้อง มักคือกัน แต่อาจสิบ่มักแฮงส่ำใบข่อยพี่น้อง แต่เพิ่นก็กินอยู่จ้า ใช้ประทังแก้หิวได้อยู่พี่น้อง ส่วนถ้าไผบ่มีอิหยังเลยพี่น้องก็แค่ไปเกี่ยวหญ้ามาให้เพิ่นกินพี่น้อง เกี่ยวหญ้าให้กินคือควายนั่นล่ะ เห็นควายกินหยังเพิ่นก็กินอันนั้นนะพี่น้อง จำพวกหญ้าใบแหลมๆต่างๆนำถนนหนทาง ต้นน้อยๆก็ได้พี่น้อง เป็นหญ้าใบแหลมๆอ่อนๆนะพี่น้อง เพิ่นกินเบิดเลยนะคะ ถ้าเป็นตระกูลแหลมๆนะ นอกจากถ้าเป็นมันใบมันแข็งจริงๆเพิ่นก็สิบ่กินพี่น้อง และนี่ก็คืออาหารทั้ง10อย่างนะคะ พี่น้องที่เฮาวนเวียนให้กับตั๊กแตนของเฮานะคะ อันหนึ่งเบิดก็ไปเอาอันหนึ่งมาพี่น้อง สิได้มีอาหารหมุนเวียนตลอดเนาะ สิได้บ่ขาดแคลนเนาะ ตั๊กแตนเฮาก็สิอ้วนสมบูรณ์คือเก่าเลยพี่น้อง กะเดี๋ยวทดลองไปเรื่อยๆพี่น้องว่าสิมีหญ้าอิหยังใหม่ๆมาแหน่เนาะ เดี๋ยวก็สิมาเว้าให้พี่น้อง รับฟังกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับเป็นแนวทางในการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังกาสำหรับมือใหม่เนาะพี่น้อง เลี้ยงง่ายๆนะคะ มีรายได้เสริม มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ ก็ ด้วยหญ้าธรรมชาติ งบ0 บาท ลองเอาไปทำดูนะคะ พี่น้อง ก่อนจบคลิปนะคะ พี่น้องเฮาก็มีภาพน่ารักน่ารักนะคะ ของน้องเวลาเพิ่นไข่เวลาเพิ่นผสมพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ มาให้ดูกันนะคะ ส่วนที่เห็นโผล่ๆนั่นก็คือถาดเฮามันตื้นไปพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้ไข่เพิ่นบ่สุดเนาะ ต้องไข่ออกมาข้างนอกเลย เพราะฉะนั้นก็ใครที่จะหาถาดหาอะไรมาให้น้องไข่ก็ หาแบบสูงๆกว่านี้จักหน่อยเด้อพี่น้องให้กะว่าเพิ่นไข่สุดเนาะจ้ะอันนี้ก็เดี๋ยว ปรับปรุงแก้ไขเนาะคราวนี้ก็อันนี้ถือว่าเป็นคอกแรกนะคะ ที่ถ่ายไว้ก็ พลาดไปนิดนึงนะคะ ส่วนคอกที่สองนี่ก็เดี๋ยวจะปรับปรุงให้ดีกว่านี้นะคะ แล้วก็ เห็นถาดโฟมบ่พี่น้องถาดโฟมข้างๆนี่ก็คือ เป็นอีกหนึ่งความผิดพลาดนะคะ ถ้ามีใครคิดจะเอาถาดโฟมไป ใส่ให้น้องไข่นะคะ พี่น้อง หยุดก่อนนะคะ เพราะว่าทำมาแล้วนะคะ ผลปรากฏว่าน้องเอาตูดไชเข้าไปในกล่องโฟมนะคะไข่น้องก็ไปคาอยู่ในกล่องโฟมหมดเลยพี่น้อง เสียหายไปหมดเลยนะ ก็ เบิ่งเอาพี่น้อง
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ